คือคือการยุบพรรคการเมืองแบบนี้มันมันเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งอ่ะของความอ่ะเรียกว่าถดถอยทางประชาธิปไตยได้ยุบพรรคการเมืองเนี่ยมันจะต้องยุบในทางอุดมการณ์ของพรรคมันเป็นปฏิปักษ์กับระบอบเป็นปฏิปักษ์กับระบอบประชาธิปไตย หมายถึงพรรคนั้นเนี่ยทำลายประชาธิปไตย อูไม่พร่ำเพรื่อแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ครับเออนี่ถามว่าดีในต่างประเทศไม่เป็นแบบนี้หรอกเออ เขาไม่ค่อยยุบพรรคการเมืองกัน คือพรรคคือจริงๆเนี่ยการยุบพรรคการเมืองความจริงเนี่ยแต่ในเยอรมันเขาไม่เรียกยุบพรรคเลยเขาเรียกว่าการห้ามพรรคการเมืองเพราะว่าพรรคการเมืองเขาไม่ต้องจดทะเบียน ห้ามพรรคการเมืองกระทำการ
หมายถึงว่าพรรคไม่ไม่จำเป็นต้องไปจดว่า
ไม่ไม่ไม่ต้องจดทะเบียนมันมันจะการรวมตัวกันพอมันครบองค์ประกอบมันก็เป็นพรรคได้ มามันมีสภาพคือคือเราคือการเกิดขึ้นของพรรคการเมืองในแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับการคุมพรรคการเมืองระบบเผด็จการก็มีมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันต่างกันเยอะเลยเราเราจะต้องดูว่าพรรคการเมืองนั้นอยู่ในระบอบไหนพูดง่ายๆคือการทำความเข้าใจพรรคการเมืองเนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจระบอบ ที่ตอนนี้ผมเรียกว่าระบอบที่ตั้งชื่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเข้าใจว่าเออมันมันเป็นเรื่องของระบอบโอเคมันเป็นระบอบประชาธิปไตยเป็นระอะไรนู่นนี่ตรงเนี้ย ระบอบระบอบที่ตั้งชื่อไม่ได้ก็อาจจะมีพรรคการเมืองแบบนึงระบอบเผด็จการอาจจะมีอะไรอีกแบบนึงอะไรประมาณนี้คือลักษณะของตัวกฎเกณฑ์ที่กำหนด พรรคการเมืองเนี่ยมันไม่เหมือนกันดังนั้นถามว่าในต่างประเทศเขามีการยุบพรรคการเมืองแบบนี้ไหม ปกติไม่มี คือคือการยุบพรรคการเมืองแบบนี้มันมันเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งอ่ะของความอาจเรียกว่าถดถอยทางประชาธิปไตยได้มันเป็นดัชนีอันหนึ่งเขาถึงเขาถึงต่อต้าน ยุบพรรคการเมืองเนี่ยมันจะต้องยุบในทางอุดมการณ์ของพรรคมันเป็นปฏิปักษ์กับระบอบ โดยทั่วไปนะคือเป็นเป็นเป็นปฏิปักษ์กับระบอบเป็นปฏิปักษ์กับระบอบประชาธิปไตย หมายถึงพรรคนั้นเนี่ยทำลายประชาธิปไตยแค่ว่าตัวพรรคเกิดขึ้นจากประชาธิปไตย พูดง่ายๆถ้าพูดแบบเอาแบบให้มันให้มันแบบ เอ่ออะไรล่ะหวือหวาหน่อยคือ ประชาธิปไตยให้กำเนิดคุณ เป็นแม่ให้กำเนิดคุณ คุณจะทำมาตุฆาตคุณจะฆ่าแม่ แม่ก็ต้องฆ่าก่อนเพื่อไม่ให้ตัวแม่แท้ๆถูกฆ่านึกไหมฮะคือคือตัวระบบมันก็ต้องจัดการก่อนซึ่งแน่นอนไอ้ระบบที่เวลามันจัดการแบบนี้ มันก็เป็นปัญหาเถียงกันมากในทางวิชาการว่ายอมไหมอย่างเช่นตอนในเยอรมันยุบพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยโอ้ยเถียงกันเยอะมากว่าทำไมถึงไม่ยอมให้มีพรรคคอมมิวนิสต์ อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนยุบพรรคนาซีนะใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่เลยพวกนี้ใช่ไหมล่ะเออแต่ว่าพอเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยมันเป็นปัญหาละเพราะมันก็เป็นอุดมการณ์อันหนึ่ง ถูกป่ะที่มันก็มันมีปัญหาแล้วคอมมิวนิสต์เนี่ยกับประชาธิปไตยเนี่ยมันคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นอุดมการณ์ประชาธิปไตยหรือเอานี้ก็เป็นเรื่องที่เถียงกันบางคนบอกว่าคอมมิวนิสต์ไม่ใช่ประชาธิปไตยอ่ะเป็นอีกอันหนึ่ง ประมาณนั้นแต่สังเกตว่าเขาจะไปที่ตัวตัวไอไอตัวอุดมการณ์หรือตัวการกระทำแบบนั้นของพรรค ไม่ได้การจิ๊บจิ๊บอย่างนี้หรอกรับเงินอะไรก็ไม่ใช่หรอกครับมันไม่ไม่มีและไอ้พวกนี้ลองไปดูกฎหมายพวกนี้ที่มาเนี่ยมันมันมาในยุคหลังครับ อันนี้มันเป็นผลพวงการเชฟระบอบแบบที่มันเปลี่ยนไปมากเลยในสิบกว่าปีมานี้กฎหมายพรรคการเมืองของเราอะ ที่แบบว่ายาแรงยาเข้มอะไรประมาณนี้ถึงตัดสิทธิ์อะไรกันทั้งตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตัดสิทธิ์ตั้งอีลุงตุงนั่งไปหมดผมไม่นักกฎหมายผมอ่านแล้วผมยังงงมันอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย ถูกป่ะแล้วมันมีคนเขียนกฎหมายนี้มันอยู่กันกี่คนนะก็เขียนกันในวงคนที่เป็นนักกฎหมายซึ่งเซิร์ฟไอตัวไอระบอบวิธีคิดอะไรพวกนี้ ซึ่งซึ่งเขากุมสภาพกุมอำนาจอยู่ มันเป็นแบบนั้น
กรณีของยุบพรรคคอมมิวนิสต์กับพรรคนาซีของเยอรมันครับผลของมันคืออะไรในเมื่อมันก็ไม่ได้ไปจบ
ครับ ก็เคลื่อนไหวไม่ได้ครับมันก็ใช้สัญลักษณ์ใช้อะไรพวกนี้มันมันมันก็คือไม่ได้
แล้วโทษของกรรมการบริหารบริหาร
ไม่ไม่ได้จะมีอะไรมันมันเป็นเรื่องตัวคนน่ะ
ก็สั่งให้ยุติ
ใช่ยุติเขาอาจจะถ้ามันมีอาจจะมีการตัดสิทธิ์บางอย่างอะไรประมาณนี้ให้ใช้สิทธิทางทางรัฐธรรมนูญบางอย่างไม่ได้อะไรประมาณนี้ไปเนี่ยส่วนถ้าการกระทำเขามันจะเป็นความผิดอาญาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องฐานอาญาต่างหากไป
ยุติทำ
เป็นแบบนั้นมันไม่ได้เป็นแบบของเราเนี่ยอย่างอย่างเก้าสิบสองเราเนี่ยเอายุบแล้วก็ไปเป็นเป็นโทษอาญาอีกอันหนึ่งทีเนี้ยไอ้กฎหมายพรรคการเมืองที่เขียนถึงโทษอาญามันเป็นปัญหามากเลยอย่างเรื่องความชัดเจนแน่นอนอย่างที่อย่างที่เราบอกอ่ะเมื่อกี้เนี้ยมันน่าเห็นใจคนซึ่งถูกกรรมการบริหารพรรคได้รับโทษที่จะต้องถูกดำเนินคดีอาญาอันนี้น่าเห็นใจเขาจริงๆเลย มันเป็นโทษที่มันเป็นโทษ ของเขาตัวเขา มันเป็นแบบนั้น คือเราอาจจะเขาผมคิดว่าอย่างเงี้ยสังคมไทยมันคือมาถึงจุดที่เราต้องพูดว่าคุณอาจจะไม่เห็นด้วยกับความคิดทางการเมืองความเห็นทางการเมืองเขาคุณก็เห็นเถอะ แต่ว่าเอาไปติดคุกติดตารางในประมาณนี้มันจะต้องเอาขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องมันต้องถึงขนาดนั้นเหรอแล้วมันถือว่ามันจะมันจะเป็นธรรมเหรออย่าได้อ้างว่าทำผิดกฎหมายเลยปัญหาของบ้านเราแต่มันอยู่ที่ตัวกฎหมายครับ อยู่ที่ตัวกฎหมายอยู่ที่ตัวหลักกฎหมายครับคือมันเป็นปัญหาซ้อนกันหลาย layer เหมือนตอนที่ผมพูดเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองอ่ะ ผมว่าหนึ่งร้อยสิบสองมีปัญหาสาม สามระดับ ทั้งสามระดับเลยนะฮะ ทั้งการบังคับใช้ทั้งตัวบททั้งตัวอุดมการณ์ที่กำกับตัวบทสาม สาม layer อ่ะ จะเรียกว่าเป็นทฤษฎีหนึ่งร้อยสิบสอง สามชั้นก็ได้อ่ะสาม layer ว่าต้องบังคับใช้ทั้งตัวบทแล้วก็ตัวอุดมการณ์ที่กำกับตัวบท ฉะนั้นวันนี้ตัวหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไม่ได้ถูกใช้แบบแบบเดิมในทางการบังคับใช้นะตัวบทยังเหมือนเดิม แต่ว่าหลายเรื่องมันกลายไปเป็นพรบคอมเห็นไหม และอันนี้คืออะไรอันนี้ถามว่า มีผู้กำกับ นั่นเหรอไม่มันคือการเซตตัวของมันของตัวระบอบโอเคอาจจะมีได้นะฮะบางส่วนเขาคือการกำกับมันไม่เหมือนกับกับกำกับภาพยนตร์มันกำกับทุกทุกนั่น แต่พวกนี้ถ้ามีเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นโทนหลักเท่านั้นเองถ้ามีนะมันจะมีสภาพแบบนั้นผมไม่ได้ไม่มีเลยแต่ว่าถ้ามีนะจะมีจะมีลักษณะเป็นแบบนั้นมากกว่าผสมกันนะฮะคือตัวตัวระบอบเนี่ยมันมันไม่มันไม่สามารถใช้คนเดียวนั่นได้หรอกมันมันมีหลายส่วนนะที่ที่เป็นกลไกในการขับเคลื่อนตรงนี้ ใช่ไหมฮะแล้วก็ผมเคยพูดนะเหมือนกับว่าเขาว่านามาถึงขั้นมีแอนติบอดีอ่ะคือถ้ารู้สึกว่ามันเป็นอันตรายเนี่ย ขจัดออก มันมันมันเป็นปฏิกิริยาที่ที่ต้องเอาออกอ่ะ รู้เห็นว่าอันนี้อันตรายเนี่ยเอาออกอะไรประมาณนี้ อย่างผมเนี่ยผมไม่รู้เลยเนี่ยผมจะถือว่าเป็นตัวเป็นไวรัสหรือเปล่าไงใช่ไหมฮะ เราไม่รู้เพราะอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเขาประเมิน ว่ายังไงผมก็โอ้ผมก็ให้ความเห็นไปแบบนี้มันก็เป็นความเห็นที่ผมเห็นว่าเป็นนักวิชาการเราก็ต้องพูดจริงใช่ไหมฮะพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันจริงมันเป็นวิชาการก็มุ่งไปหาสัจธรรมหา truth อยู่แล้วเป็นแบบนั้น ทีนี้ปัญหาใหญ่ที่สุดเรื่องนี้คือเรื่องผลของคดีครับ คือตอนนี้พรรคก็โดนยุบถูกไหมฮะ ทีนี้ไอ้พอยุบพรรคเนี่ยมันจะมีโทษอาญาตามมาอีกคือพูดง่ายๆจากคำวินิจฉัยนี้มันเท่ากับว่าตอนนี้ ค่าในทางกฎหมายเนี่ยคืออนาคตใหม่กู้แบบนี้ที่ไม่ถูกที่ฝ่าฝืนอกเนี่ยไม่ต่างอะไรกับการรับเงินจากการค้ายาเลยนะ ถูกป่ะเหมือนเหมือนคุณเหมือนคุณรับเงินจากการจากการเอ่อค้าเฮโรอีนเงินจากเฮโรอีนน่ะค้าเฮโรอีนมาซึ่งมันเรา common sense ของคนนะเราก็ต้องรู้สึกมันไม่ใช่ใช่ไหม หรือเราว่ามันใช่คือกู้เอาล่ะเขาอาจจะฝ่าฝืนหรือไม่ฝ่าฝืนก็ไม่รู้นะแต่เงินของเขามันเป็นเงินที่เขาได้มาจากการทำธุรกิจ เอางี้ก่อนแต่เราต้องไม่ลืมว่าอันนี้เป็นการยุบพรรคอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นและยังไม่รู้เป็นอีกครั้งหนึ่งระหว่างอีกหลายๆครั้งไหมหรือเป็นครั้งสุดท้ายที่ยุบได้แบบแบบนี้ เราต้องไม่ลืมว่าภายใต้สภาพความขัดแย้งเราเดินเข้าสู่ความขัดแย้งแต่ปี สี่แปด สี่เก้า มาถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ มันมีพรรคถูกยุบมาแล้วหลายพรรค แล้วบางพรรคเหตุแห่งการยุบก็ไม่ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นยุบพรรคไทยรักไทยนี่ชัดเจนมากเลยอะยุบไทยรักไทยเนี่ยเน้นเป็นการยุบหลังรัฐประหารยุบและแล้วก็เป็นการเอากฎหมายของคปคอ่ะที่เพิกถอนสิทธิกรรมการบริหารพรรคอ่ะใช้ย้อนหลังกลับไปด้วยที่เป็นประเด็นเมื่อสักสิบกว่าปีก่อนนี่คนลืมกันหมดแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนที่เขาถูกตัดสิทธิ์เนี่ยเขาไม่แฟร์ด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์จากกฎหมายที่ใช้อยู่ตอนที่เขากระทำหรือไม่กระทำก็ตามแล้วเสร็จแล้วก็มาเรื่องยุบพลังประชาชนคือมองย้อนกลับไปอ่ะคือผมว่าผมไม่รู้ต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะกว่าที่ในวันข้างหน้าถ้าเรากลับไปดูแฟกต์ในอดีตแล้วเอาแบบใจแบบ กลางๆเป็นธรรมแล้วดูอ่ะไม่อย่าเพิ่งดูหน้าคนนะ บางทีเราอาจจะได้ความคิดอะไรใหม่ๆมากขึ้นแล้วอยากให้คนรุ่นหลังๆได้เห็นประเด็นพวกนั้นตอนนี้เขาเด็กรุ่นหลังก็รู้สึกว่าอนาคตใหม่ถูกทรีตไม่ไม่ไม่ถูก แต่ว่ามันมีมันมีรากมามันมีความเป็นมาเป็นไปก่อนหน้านั้นคดีอื่นๆก็มีถูกไหมฮะหรือเรื่องยุบพรรคพลังประชาชนทำผิดคนเดียวอ่ะยุบทั้งพรรคคนเดียวคุณเอาคนเดียวแล้วคุณไปยุบพรรคพรรคเขาทั้งพรรคสมาชิกพรรคก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยหรือเคสแบบนี้ก็เหมือนกันถามว่าทำไมกรณีที่ฝ่าฝืนการรับบริจาคเกินเกินสิบล้านเนี่ยเขาถึงไม่ยุบพรรค เขาถือว่าเหตุมันยังไม่มันไม่ยังไม่พอที่จะยุบพรรคไงครับมันไม่ได้เป็นเงินที่มันได้มาจากการ ค้าเฮโรอีนหรืออะไรพวกนี้ที่มันจะต้องเอามายุบทีนี้พอยุบไปเนี่ยนะฮะได้อย่างเงี้ยคนอื่นที่เขาเป็นสมาชิกพรรคล่ะ เขา เขาเขาเป็นสมาชิกพรรคมันเป็นความฝันความหวังเขาเขาเลือกมามันก็ถูกทำลายลงสิ ถูกไหมฮะอันนี้มันคือการไม่พูดง่ายคือมันคือการ จะพูดว่ายังไงดีมันทำให้เสียงอะมันของของคนมันไม่ได้มีความหมายอะ การยุบพรรคยุบพรรคเราจึงผมว่าเราจึงไม่จึงควรจำกัดเฉพาะเรื่องอนาคตใหม่ เอาเข้าจริงเนี่ยมันคือต้องสังคายนาเรื่องกฎหมายยุบพรรคอะ คือจริงเนี่ยก็พูดเรื่องนี้ก็พูดกันมาหลายปีแล้วตั้งแต่ยุบไทยรักไทยจึงไทยรักษาชาติเหมือนกัน ไทยรักษาชาติสัมภาษณ์ปีที่แล้วใช่ไหมล่ะ ผมยังยืนความเห็นผมในการให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนเดิมทุกประการเลยว่าผมก็ไม่ใช่เหตุยุบพรรค